โอ้โหขอเสียงกรี๊ดหน่อยให้น้องไรอันหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีนะคะอ่าช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ตามธรรมเนียมอยู่แล้ว
ครับผม
ในวันนี้แฟนคลับมาหนาแน่นมากเลยเดี๋ยวช่วงนี้เราจะให้น้องไรอันนะคะได้รับอ่าเขาเรียกว่าพวงมาลัยนะคะ
ครับผม
จากคณะผู้บริหารด้านหน้าของเราก่อนนะเดี๋ยวเชิญน้องไรอันค่ะอ่าแม่แม่ค่ะพี่พี่ค่ะเชิญมาคล้องมาลัยให้น้องไรอันได้เลยแถวด้านหน้าก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งกำลังใจของน้องนะครับศิลปินที่ต้องบอกว่าทุกๆท่านเนี่ยได้กรุณามาให้เกียรตินะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับนี่น้องไรอันนะครับผม
อ่าน่ารักมากๆเสียงดีมาก
น้อง น้องโฟนนี่น้องไรอันอันนี้น้องอันไล่
ค่ะ อะไรนะแต่เราเราพูดไปเรื่อยเลยนะคะเออ
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงอ่ะมอบพวงมาลัยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอย่างนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวผมขออนุญาตแถวหน้าก่อนนะครับคุณแม่
อ่า
คุณแม่ใจเย็นนะครับเพราะว่าพื้นที่ด้านหน้าเวทีมันแคบเนาะเดี๋ยวผมขอด้านหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะโฟลว์อีกทีนึงนะครับเพื่อความเป็นระเบียบนะครับ
ค่ะแถวด้านหน้าก่อน
อ่าเดี๋ยวผมขอแถวหน้าก่อนนะคุณแม่ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอจัดระเบียบสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเพราะว่าเราเราเป็นระเบียบกันมาแล้วตั้งแต่ตอนเข้ามานั่งเนาะนะครับอ่า มีปีกพร้อม ปาดโถ ขอทีละแถวใช่ครับเดี๋ยวขอทีละแถวนะครับแม่แม่ได้เวลาน้องมีเวลาอยู่กับเราจนถึงสามทุ่มนะครับ โอ้ยเนาะอี จ้างน้องมาชั่วโมงเดียว ที่จริงเนาะจ้างน้องมารับพวงมาลัยดีกว่าเนาะ เออน้องไม่ต้องให้ร้องไม่เหนื่อยด้วยเนาะ อยากฟังก็ไปเปิด YouTube ช่องน้องเอาเนาะอ่ามาขอพบกับน้องไรอันขึ้นมาปุ๊บมอบมาลัยเลย มอบอะไรครบหนึ่งชั่วโมงลงเลยเออเอา กลุ่มนี้น่ารักมากๆเลยผมเห็นตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้ายเลย สุดยอดมากๆเลยคุณพี่ เยี่ยมมากๆอ่ะเดี๋ยวแถวแรกก่อนนะครับ ตอนนี้น้องร้องไปกี่เพลงคุณพี่ อันละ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 มัวจะเต้น อันละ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 หกเพลง ไม่ได้นับไม่ได้นับอ๋อไม่นับเพลงแรกอ้าว อ๋อคิดว่าเปิดตัวเลยไม่ได้นับอ๋อโอเค แล้วเพลงสุดท้ายนับไหม นับเป็นกี่เพลง คุณแม่คิดว่าวันนี้น้องร้องกี่เพลงเอางี้ดีกว่า
อ่า
เก้าอันเนี้ยรู้ว่าแฟนคลับรู้เพลงสุดท้ายเพลงอะไรฮะ
รู้รู้
อะไรอะไร อะไรอะไร อะไร ครับแม่ ต้องถามเพลงแรกเพลงแรกแม่เพลงอะไรครับ
อ๋อ
ค่ะ พายะโมคุณแม่รู้ได้ยังไงอะ ฟังตลอดขอบพระคุณมากครับ
ฟังตลอดฟังตลอด
เพลงที่สองเพลงอะไรครับ
ตาหล่นที่โคราช
รู้ได้ยังไงอ่ะ
เออเก่งมากเลย
ขอบคุณสำหรับมาลัยด้วยนะฮะ
เอออ่ะทำท่าเนาะ
ขอบพระคุณด้วยนะครับ
เออทำท่าของ
ซ้อมไว้
ของเราเป็นมาลัยทิพย์
มาลัยมาลัยพวงมาลัยรถยนต์นี่แหละฮะ
เออเนาะ
ครับ เอาครับนาทีนี้มาลัยรถยนต์ผมก็เอาฮะ
เออ
อ่าต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งความรู้สึก
ไม่เอ่อเอามาลัยให้กับพิธีกรด้วยนะคะ พิธีกรรออยู่ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่พูดแทนเสียงกำลังใจของผมนะฮะ รอเล่นผมรอเล่นได้ก็ดีนะครับ
เออ อ่ะช่วงนี้นะคะ